Marmilk Channel. Where is Lulu? Lulu, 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 where are you?
Page forty. Story time. Where is Lulu? This is Mister Dan. Mister Dan has a cat. Her name is Lulu. She has blue eyes. Lulu is a good cat. One day, Mister Dan looks for his cat. Mister Dan says, "Lulu, Lulu." But he cannot see Lulu. Mister Dan is sad. Sam and Lucy come to see Mister Dan. They look in a box. They see Lulu and five kittens. "Oh, Lulu is a mother now," says Mister Dan. Lulu looks for cannot kittens.
ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของแต่ละประโยคกันค่ะ ประโยคแรก Where is Lulu? Where is Lulu? แปลว่า Where แปลว่า ที่ไหนนะคะ ที่ไหน Where is Lulu? Lulu เป็นชื่อของ ชื่อของแมวนะคะ ชื่อของแมวตัวนี้นะคะ Lulu นะคะ Where is Lulu แปลว่า Lulu อยู่ที่ไหน คำว่า is นะคะ แปลได้ทั้งสามอย่าง คือแปลว่าเป็นก็ได้ แปลว่าอยู่ก็ได้ หรือแปลว่าคือก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้หมายถึงคำว่าอยู่นะคะ อยู่ Where is Lulu แปลว่า Lulu อยู่ที่ไหนนะคะ ต่อไป This is Mister Dan. This is Mister Dan นะคะ This is This is ก็แปลว่า นี่คือนะคะ นี่คือ This แปลว่านี่ is แปลว่าคือนะคะ Mister Dan นะคะ Mister Dan ก็คือคนนี้นั่นเอง Mister Dan นะคะ ต่อไป Mister Dan has a cat. Mister Dan has a cat. Mister Dan นะคะ has แปลว่ามีนะคะ a ก็คือจำนวนหนึ่งตัวนะคะ cat แปลว่า แมว Mister Dan has a cat. Mister Dan has a cat ก็คือ Mister Dan มีแมวหนึ่งตัวนะคะ Her name is Lulu. อ่า เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ คำว่า her her ก็คือ ใช้แทนผู้หญิงแปลว่าของเธอนะคะ ของเธอแทนผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นแมวตัวนี้ก็คือเป็นเพศอะไรนั่นเอง เป็นเพศเมียนั่นเองนะคะ เป็นตัวเมียนะ เพราะฉะนั้นก็เลยขึ้นต้นด้วยคำว่า her นะคะ Her name is Lulu. ชื่อของเธอคือ Lulu. She has blue eyes. เมื่อเป็นตัวเมียแล้วนะคะ เราก็เลยแทนชื่อของแมวตัวนี้ว่า she นะคะ แทนลูลูว่า she เพราะว่าลูลูเป็นเพศเมียนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแทนด้วย she she แทนเพศหญิงนะคะ แทนผู้หญิงนะ She has blue eyes. เธอมีตาสีฟ้านะคะ ตาสีฟ้า ต่อไป Lulu is a good cat. นะคะ ลูลูคือแมวที่ดีนะคะ คำว่า good นะคะ แปลว่าดีนะคะ มาขยายคำว่าแมวนะคะว่า ลูลูนั้นเป็นแมวที่ดีนะคะ Lulu has อ่ะ ขอโทษทีค่ะ Lulu is a good cat ก็คือ ลูลูเป็นแมวที่ดีประโยคถัดมา One day one day one day นะนะคะ one ก็แปลว่าหนึ่งอยู่แล้วนะคะ day ก็แปลว่าวันนะคะ One day แปลว่าวันหนึ่ง วันหนึ่งนะคะ วันหนึ่ง Mister Dan looks for his cat. Mister Dan looks for his cat. คำว่า look for look for แปลว่า มองหา นะคะ look for แปลว่ามองหา สังเกตนะคะนักเรียนคำว่า looks ตรงนี้จะมีคำว่า s ด้วย มีเติม s ด้วย เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ เห็นไหมคะ ตรงนี้คือประธาน มิสเตอร์แดนคือประธานนั่นเอง ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ เอกพจน์ก็คือจำนวนเท่ากับ จำนวนเท่ากับอะไรคะ จำนวนเท่ากับหนึ่งนะคะ จำนวนเท่ากับหนึ่ง มิสเตอร์แดนเป็นประธาน เอกพจน์จำนวนเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นกริยาที่ตามด้านหลังก็จะต้องเติม s กริยาที่ตามด้านหลังก็คือคำว่า looks ที่แปลว่าดูนะคะ เติม s ด้วย แต่เมื่อ looks มาเชื่อมกับคำว่า for นะคะ ก็จะเป็น เปลี่ยนคำแปลเป็น looks for แปลว่า มองหาค่ะ มองหา ต่อไป his cat ทำไมถึงต้องใช้ his เพราะว่า มิสเตอร์ Dan เป็นผู้ชายนะคะ เป็นผู้ชาย his มาขยายคำว่า cat นะคะ ว่าแมวที่เขากำลังตามหาเนี่ย คือแมวของ มิสเตอร์ Dan นะคะ มิสเตอร์ Dan looks for his cat มิสเตอร์ Dan ก็มองหาแมวของเขานะคะ มิสเตอร์ Dan say นะคะ say คำนี้แปลว่า พูดนะคะ พูด ก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกับคำว่า look นะคะ กริยา ขึ้นต้นประโยคด้วยเอกพจน์นะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาต้องเติม s เหมือนกัน คำว่า say นะคะ เป็นคำกริยาแปลว่า พูดนะคะ เมื่อประธานเป็นเอกพจน์จำนวนเท่ากับหนึ่ง กริยาก็เลยจะต้องเติม s นะคะ มิสเตอร์ Dan say แปลว่า มิสเตอร์ Dan ก็พูดว่า Lulu Lulu มิสเตอร์ Dan ก็พูดว่า Lulu Lulu นะคะ ก็เรียกชื่อ Lulu but he cannot see Lulu นะคะ คำว่า but นะคะ but but แปลว่า แต่นะคะ but แปลว่าแต่ คำว่า but แปลว่าแต่นะคะ ต่อไป he he ก็คือแปลว่า เขา แทนด้วยผู้ชายนะคะ cannot แปลว่า ไม่สามารถ cannot แปลว่าไม่สามารถ see see แปลว่า เห็นนะคะ เห็น Lulu นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะแปลว่า but he cannot see Lulu แต่เขาก็ไม่เห็นลูลูนะคะ Mister Dan is sad Mister Dan is sad Mister Dan ก็ทำไมคะ sad sad แปลว่าอะไรคะนักเรียนเคยเรียนหรือยัง sad แปลว่าเศร้านะคะ Mister Dan is sad เมื่อเขาไม่พบแมวของเขา Mister Dan ก็เลยทำไมคะ รู้สึกเศร้า ค่ะ ประโยคถัดมา Sam and Lucy come to see Mister Dan สังเกตนะคะ ทำไมคุณครูถึงรู้ว่าจบประโยคที่ตรงไหน คุณครูจะสังเกตจากจุด full stop นะคะ การอ่านบทความนะคะ แบบนี้เราจะแปลทีละประโยคนะคะ ทีละประโยค เพราะฉะนั้นการเขียนจุด full stop ในภาษาอังกฤษจึงสำคัญมากนะคะ อ่ะ มาดูที่ประโยคนะคะ Sam and Lucy Sam and Lucy ก็ come to see come to see แปลว่าอะไร come to see ก็แปลว่ามาหาค่ะ come to see แปลว่ามาหานะคะ มาหา มาหาใครคะ มาหา Mister Dan นะคะ Sam and Lucy come to see Mister Dan Sam กับ Lucy ก็มาหา Mister Dan นะคะ อ่ะ นักเรียนสังเกต ประธาน เห็นไหมคะ ประธานมีสองคนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสองคนจะเท่ากับว่าเป็นพหูพจน์ พหูพจน์คือจำนวนมากกว่า มากกว่าสองขึ้นไป คือตั้งแต่สองขึ้นไป มากกว่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่ง ก็คือตั้งแต่สองขึ้นไปนะคะ คำกริยาที่ตามด้านหลังจะไม่เติมนะคะ ไม่เติม s หรือ es นะคะ สังเกตนะคะ กริยาที่ตามด้านหลังก็คือคำว่า come นะคะ เห็นไหมคะ ไม่มี s นะคะ เพราะว่า Sam and Lucy เท่ากับสอง ก็จะกลายเป็นพหูพจน์ พอเป็นพหูพจน์ เมื่อประธานเป็นพหูพจน์ กริยาก็เลยไม่เติม s นะคะ ซึ่งนักเรียนได้เรียนไปแล้ว ตอนที่เรียนเรื่อง present simple tense นะคะ มาดูประโยคถัดมา They look in a box. They look in a box. They they ก็แทนใครคะนักเรียน They ก็แปลว่าพวกเขา พวกเขา พวกเขาที่เขากล่าวถึงก็คือใครนั่นเอง ก็คือ Sam and Lucy นะคะ Sam and Lucy They look in a box คำว่า look แปลว่า ดูนะคะ ดู in ใน ก็ดูใน a หนึ่งนะคะ box ก็แปลว่า กล่องนะคะ กล่องก็คือ กล่องนี้นะคะ ก็คือกล่องนี้นั่นเอง They look in a box พวกเขาก็ดูในกล่องกล่องหนึ่ง They see Lulu and five kittens. พวกเขาก็เห็น Lulu นะคะ and five five แปลว่าเท่าไหร่คะนักเรียนจำนวน ห้า นะคะ kittens แปลว่า ลูกแมวนะคะ kittens เติม s ด้วยเห็นไหมคะ มีมากกว่า หนึ่ง เพราะว่ามีจำนวน ห้า นะคะ ห้า kittens แปลว่า ลูกแมว นะคะ They see They see Lulu and five kittens. พวกเขาก็เห็นลูลูและก็ลูกแมว ห้า ตัวนะคะ Five kittens อยู่ในไหนคะ อยู่ใน box นะคะ in a box นะคะ อยู่ในกล่องหนึ่ง โอ้ Lulu is a mother now say Mister Dan นะคะคำว่า say นะคะ แปลว่า พูดนะคะ แปลว่าพูดหรือว่าแปลว่ากล่าวนะคะ มิสเตอร์ Dan ก็พูดว่า โอ้ Lulu is a mother Lulu เป็นอะไรคะ mother เป็นแม่นะคะ ตอนนี้ now แปลว่าตอนนี้นะคะ ก็เลยรวมกันไปว่า โอ้ Lulu is a mother now โอ้ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย ลูลูเป็นแม่คนแล้ว อ่ะ เป็นแม่ เป็นแม่แล้ว เพราะว่าลูลูทำไมคะ ลูลูมีลูกนั่นเองนะคะ Five kittens. หลังจากที่เราได้อ่านเรื่อง Story Time Where is Lulu ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบคำถามนะคะ ว่าประโยคเขามีกำหนดให้สองประโยคว่าประโยคไหนถูกต้องนะคะอ่ะเริ่มจากข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งคนนี้คือใครคะนักเรียน มีสองประโยคให้เลือก This is Mister Dan. This is Sam. อ่ะใช่ค่ะคำตอบก็คือ This is Mister This is Mister Dan นะคะ เขาคือ Mister Dan นะคะ นี่คือ Mister Dan ต่อไป ข้อที่สอง นี่คือใครคะ This is Lucy หรือว่า This is Lulu คำตอบคืออะไรคะนักเรียน คำตอบคือ This is Lulu นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะสังเกตนะคะ สังเกตที่ตาของลูลูนะคะ Lulu has black eyes คำนี้ black แปลว่าสีอะไรคะ สีดำนะคะ สีดำ Lulu has blue eyes blue แปลว่า blue แปลว่าอะไรคะนักเรียน blue แปลว่าสีฟ้านะคะ แปลว่าสีฟ้า เพราะฉะนั้น Lulu has blue eyes ก็คือ Lulu มีตาสีฟ้า คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อนี้ค่ะ Lulu has blue eyes Lulu มีตาสีฟ้า ต่อไปข้อที่สี่ ดูจากรูปภาพนะคะ Lulu had five kittens หรือว่า Lulu has seven kittens คำตอบคือ Lulu has five kittens นะคะ Lulu มีลูกห้าตัวนะคะ มีลูกห้าตัว มาดูคำถามตอนถัดมานะคะ เขาให้นักเรียน think think แปลว่าคิดนะคะ แปลว่าคิด and write เขียนนะคะ True or false นะคะ True คำนี้ true แปลว่า ถูกนะคะ false แปลว่า ผิดค่ะ มาดูนะคะ ประโยคไหนที่ถูกประโยคไหนที่ผิดนะคะ Lulu is in a box. Lulu is in a box. Lulu อยู่ในกล่อง ถูกต้องไหมคะ True or false?
Two the five
True นะคะ is true คำตอบคือถูกค่ะ
two Huh.
ต่อไป Mister Dan is at home.
Sit at home.
Mister Dan is at home.
Home.
Mister Dan อยู่ที่บ้านไหมคะ
Huh?
ใช่ค่ะ Mister Dan อยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าแซมกับลูซี่นะคะ ก็มาหา Mister Dan
มัมอยู่อยากนั่งค่ะ มา
ต่อไป
มา มา
Lucy is at the park.
มา อยากนั่ง
Lucy is at the park.
มามาอยู่นั่ง
Lucy is at the park ก็คือ Lucy อยู่ที่ park แปลว่าอะไรคะนักเรียน park แปลว่า สวนสาธารณะนะคะ สวนสาธารณะ เพราะฉะนั้นลูซี่ได้อยู่ที่สวนสาธารณะไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าลูซี่มาหา มิสเตอร์แดนนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบนี้ก็จะต้องตอบว่า false นะคะ false แปลว่าผิดนะคะ false แปลว่าผิด ต่อไป Lulu is a dog. Lulu คือสุนัขใช่ไหมคะ อ่าไม่ใช่ค่ะ
มี
false นะคะ เพราะว่า Lulu is a cat นะคะ Lulu เป็นแมวนะคะ Number five Lulu had five kittens. Lulu had five kittens. ก็คือ Lulu มีลูกแมว ห้า ตัว ใช่ไหมคะ อ่า true นะคะ ถูกต้องค่ะ true. Number six Lucy has blue eyes. Lucy has blue eyes. Lucy มีตาสีฟ้าใช่ไหมคะ ในบทความได้กล่าวถึง Lucy ไหมคะ อ่า ไม่ใช่ค่ะ ต้องเป็นใครคะ ต้องเป็น Lulu นะคะ ไม่ใช่ Lucy นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ false นะคะ ผิดนะคะ ต่อไป Sam is a cat. Sam is a cat. Sam เป็นแมวใช่ไหมคะ Sam เป็นแมวใช่ไหมคะ อ่า คำตอบก็คือ false นะคะ ผิดค่ะ Sam ไม่ใช่แมว Sam คือคนนะคะ เป็นคนนะคะ เอาละค่ะ คุณครูก็ขอจบบทเรียนเรื่อง Story Time Where is Lulu เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.
Please subscribe for video.